นายกรัฐมนตรีจะใช้เวทีการประชุมเอเชียยุโรปหรืออาเซียนครั้งที่ 10 นะครับที่นครมิลานสะท้อนแนวคิดการรวมกลุ่มของประเทศอาเซียน เพื่อแสดงศักยภาพด้านการเกษตรรวมไปถึงการแสดงเรื่องของสินค้าทางการเกษตรนะครับต่อกลุ่มสหภาพยุโรปโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางถึงนครมิลานประเทศอิตาลีแล้วเมื่อเวลา 17 นาฬิกาวานนี้ตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย 5 ชั่วโมง เมื่อมาถึงโรงแรมที่พัก มีคนไทยในอิตาลีมารอต้อนรับ พร้อมมอบดอกไม้ให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีในการทำงาน ในช่วงค่ำ
ซื้อของ และในประเทศทำไมบอกว่าจนนะ
เอกอัครราชทูตไทยณกรุงโรมเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารค่ำแก่นายกรัฐมนตรีและคณะ
ไอ การ แรงจูงใจการว่าอะไรใช้เงินงบประมาณปีนี้เหมือนกัน
เอกอัครราชทูตไทยในยุโรป
ต่อไปก็ทำเรื่องรถไฟแล้ววันนี้เราต้องปรับทั้งหมดนะคนรวยต้องเชื่อมต่อกับ
ทีมประเทศไทยในสาธารณรัฐอิตาลี และนักธุรกิจไทยที่มาร่วมประชุมสภาธุรกิจเอเชียยุโรป
อาเซียนยังไง ไม่กลัวใครทั้งสิ้นเพราะผมเก่งแล้วทางพูด
ในโอกาสนี้ นายกรัฐมนตรีกล่าวขอบคุณทุกภาคส่วน
จะมีกี่เส้น เส้นไหนก่อน
ที่ร่วมทำงานเดินหน้าประเทศไทย
ต้อง ทั้งหมด ในอนาคตเพราะฉะนั้นผมก็จะไปสร้างภายในประเทศการผลิต
โดยเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศที่ชี้แจงให้นานาประเทศเข้าใจสถานการณ์ในประเทศไทย
ภาคการผลิตเราให้มันเข้มแข็งขึ้นมีนวัตกรรมใหม่ๆ ไม่ใช่ขายว่าสิการ BOI
การเข้ามาเป็นรัฐบาลเพื่อขับเคลื่อนประเทศที่หยุดชะงักให้เดินหน้า
การ แรงจูงใจการลงทุน ต่อไปนี้
ถ้าไม่ทำอะไรประเทศจะถอยหลัง
ใหม่อิตาลีซื้อของ และในประเทศทำไมบอกว่าจนล่ะ
และเหตุผลที่ยังคงใช้กฎหมายพิเศษไว้
ผมไม่จนไหนใช้เงินงบประมาณปีนี้ใช้งบประมาณเริ่มต้นทั้งหมดนะ
เพราะต้องควบคุมสถานการณ์ลดความขัดแย้ง
แล้ว
และเดินหน้าปฏิรูปประเทศ
ไม่ได้บอกให้คนประหยัดไปไม่งั้นประเทศก็กลับมาที่เก่าอีก เสียเวลาเปล่านะผมก็เสียเวลาของผม เพราะฉะนั้นวันนี้เราเดิน คราวนี้เราทำ5 เดือนแก้ปัญหาเร่งด่วนทันทีที่เดือดร้อนที่เป็นอุปสรรคทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการค้าการเจรจาการพูดคุย ทุกประเทศในโลกไม่มีเขาเป็นประชาธิปไตยเราฝืนเขาไม่ได้บทบาทรัฐบาลก็คือรัฐบาลแต่บทบาทของภาคเอกชนเขามาหาผมทุกประเทศ ประเทศที่ต้าเราทั้งหมดมาหมด ว่าเราจะขายจะค้าอะไรกันต่อดีเลย ผมก็บอกเอารัฐบาลท่านไม่ happy ก็เรื่องของรัฐบาลการเมืองก็การเมือง การค้าการต่างประเทศเราต้องเดินต่อเขาเข้าใจนะเพราะฉะนั้นผมก็สบายใจตรงนี้
นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าจะใช้เวทีอาเซมสะท้อนแนวคิดการรวมกลุ่มประเทศอาเซียน
เพราะนั้นมันเป็นโอกาสไปในระยะต่อไปเพราะนั้น
เพื่อให้ตลาดยุโรปเห็นคุณค่าสินค้าเกษตร โดยเน้นให้นำจุดเด่นสินค้าของไทยมาเป็นจุดขายของประเทศ ซึ่งรัฐบาลพร้อมให้การสนับสนุนการพัฒนาด้านนวัตกรรม เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าไทย ในการเดินทางมาประชุมครั้งนี้ นายกรัฐมนตรียังได้หารือทวิภาคีกับนายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น โดยยืนยันว่ารัฐบาลได้เดินหน้าตามแผนโรดแมป และให้ความเชื่อมั่นว่ารัฐบาลจะให้การดูแลนักธุรกิจและนักลงทุนญี่ปุ่นในไทยเป็นอย่างดี ขณะที่นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเข้าใจรัฐบาลที่จะดำเนินการปฏิรูปได้ตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ และยังให้ความสนใจที่จะร่วมมือกับไทยในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน รถไฟระบบรางและความเร็วสูง และพร้อมร่วมมือกับไทยในโครงการทวาย และเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย นายกรัฐมนตรีจะเข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมผู้นำเอเชียยุโรปครั้งที่ 10 อย่างเป็นทางการ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน